นอนกันเถอะเบบี ฮะ อ้าว แล้วนี่ทำไมแต่งหน้านอนน่ะยีบ้องเอ้ย แต่งหน้านอนมันไม่ดีต่อผิวเธอนะรู้ไหม เขาเปล่านะ โอ้โห เขารู้ว่าตัวเองอยากทำให้เขาประทับใจ แต่เราต้องใช้ชีวิตกันอยู่อีกนานนะตัวเอง เขาอยากให้ตัวเองอ่ะเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด ไปล้างหน้านะครับที่รัก เขาเป็นผู้ชายที่อบอุ่นที่สุดเลยอ่ะ ตกหลุมรักไม่ไหวแล้ว รักที่สุด ค่ะ ที่รักนอนหลับแล้วเหรอ ที่รักทำไมน้ำตาซึมล่ะ เขาเขาดีใจไงตัวเอง ที่จะได้ตื่นมาแล้วเจอตัวเองนอนอยู่ข้างๆ ได้กอดตัวเองไงครับ เขาก็เหมือนกันนะ เอองั้นงั้นงั้นเรานอนกันเถอะนะครับ
ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมาก